ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
ครับผมเรื่องนี้เกิดที่หัวหินนะครับผมเกิดเมื่อราวๆปลายปีที่แล้วครับผม
ครับ
คือว่าถ้าเพื่อนๆที่ว่าเคยรู้จักกับผมก็จะทราบว่าก่อนหน้านี้ผมทำงานอยู่ที่หัวหิน
อืม
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ครับ
ครับผมก็ปกติก็ไปทำงานเช้าแล้วก็เลิกงานก็มืดครับ วันนั้นก็ปกติก็คือเลิกงานกลับมาเก็บของที่ร้านอะไรเสร็จก็กลับมาถึงบ้านราวๆประมาณสามทุ่มกว่าๆครับ
อา
ก็กลับมาที่พักคือต้องบอกว่าที่พักที่ว่าที่เป็นของเจ้าของร้านที่ผมทำอยู่
ครับ
มันจะอยู่ติดกับทางรถไฟอะครับผม
อืม
แล้วก็เหมือนจะคล้ายเป็นห้องแถวแต่ก็จะมีแบบทำรั้วสังกะสีกั้นแล้วก็ประตูหน้าบ้านก็จะเป็นประตูแบบประตูเหล็กอะสามารถเปิด เปิดปิดได้อะครับผม
อืม ๆ ครับ
วันนั้นผมก็เลิกงานมาปกติพอมาถึงหน้า บ้านนะครับผมจะเข้าบ้านผมก็เห็นเอ๊ะมีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
หน้าประตูบ้าน แต่เขาก็ยืนเฉยๆคือไม่ไม่เข้าบ้านนะครับผม
ครับ
คือต้องบอกก่อนกับพี่เป้ว่า อ่าห้องพักที่ผมอยู่อ่ะจะมีคนพักก็จะมีผมนะครับแล้วก็จะมีหลานเจ้าของร้าน
อา
แล้วจะมีเพื่อนผมชื่อว่าไอ้น้อย
ๆ ครับ
ไอ้น้อยก็จะอยู่กันครอบครัวครับก็มีไอ้น้อยกับแฟนไอ้น้อยแล้วก็ลูกสาวน้อยสองคน
อืม
แล้วส่วนอีกห้องหนึ่งก็เป็นไอ้นางก็คือน้องสาวไอ้น้อยอยู่ ทีนี้ผมเห็นผู้หญิงคนนี้ก็ แกก็อายุประมาณ ห้าสิบกว่าหกสิบได้แล้วครับผม
อืม ๆ
คือผมก็คุ้นๆแหละน่าจะเป็นเพื่อนไอ้น้อยแต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อแกนะผมก็ถาม
ครับ
อ้าวมาหาไอ้น้อยเหรอ เขาก็แกก็ไม่พูดอะไรนะผู้หญิงคนนี้แกก็พยักหน้าก็บอกว่า
อืม
ผมก็บอกว่าสามทุ่มกว่าแล้วไอ้น้อยน่าจะนอนแล้วแหละ บอกว่าให้กลับไปก่อนเถอะเพราะว่าถ้านอนแล้วไม่อยากให้รบกวนอะไรเงี้ยครับผมก็พูด
อืมครับ
แต่ก็ไม่ได้ชวนเข้าบ้านนะผู้หญิงคนนี้ก็ แกก็มองผมเฉยๆผมก็เดินเข้าบ้านไปแกก็มองแกก็นิ่ง
อืม
ผมก็ไม่สนใจอะไรก็คิดว่าแกคงจะกลับผมก็เดินเข้าบ้านไป
ครับ
นี่พอตื่นเช้ามา ผมก็ได้ยินเสียงคือไอ้น้อยอะครับมันมีอาชีพคือมันจะ ขายพวกลาบพวกส้มตำ
อืม
อยู่แถวแถวไอ้ หัวหินนะครับผมมันจะต้องตื่นเตรียมของแต่เช้า
ครับ
ประมาณสักหกโมงผมก็ได้ยินเสียงไอ้น้อยมันงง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 อย่าโวยวายผมก็ลุกมาดู
อืม
พอไอ้น้อยมันเห็นผมไอ้น้อยก็รีบบอก พี่วุฒิพี่วุฒิ รู้ไหมว่าน้อยเจอผีหลอก
โอ๊ย เออ
บอกเจออะไรยังไงว่าผีหลอกอะไร
เออ
ไอ้น้อยก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อวานน่ะหลังจากมันกลับมาจากขายของคือไอ้น้อยมันจะไปขายของช่วงเช้าครับแล้วจะกลับมาเข้าที่พักประมาณสักบ่ายโมง
ครับ
คือไอ้น้อยนอกจากที่มันขายของมันจะมีร้านเพื่อนมันที่ขายของติดกันนะครับชื่อว่าร้านประเกต
อืม
ทีนี้พอมันขายของกลับมาเสร็จ ด้วยความที่ไอ้น้อยกับไอ้น้อยมันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งครับพี่เป้
ครับ
มันก็จะชวนป้าเกตแล้วก็เพื่อนอีกสองสามคนนะครับผมไปที่ ป่าที่เขาลูกหนึ่งก็คือแถวหัวหินมันก็จะมีป่ามีอะไรอยู่นะครับผม
อืม ๆ ครับ
ก็คือพากันไปหาหน่อไม้อะครับผม
อา
ปรากฏว่าก็ไป หากะไปถึงเขาก็พากันหาหน่อไม้อะไรได้สักพักทีนี้ป้าเกตก็บอกว่า เออแกรู้สึกเหมือนปวดท้องจะถ่ายท้องแกขอ ไปถ่ายท้องก่อน
ครับ
ไอ้น้อยก็บอกเออไม่เป็นไรไปถ่าย พวกไอ้น้อยก็รออยู่ คือตอนนั้นไอ้ไอ้น้อยมันเตรียมตัวจะกลับแล้วพี่เป้
อา
มันก็รอเออเดี๋ยวป้าเกตไปถ่ายท้องก่อนเลยก็ค่อยกันกลับกัน
ครับ
มันก็นั่งรอกับเพื่อน อยู่ จนจะชั่วโมงหนึ่งแล้วเอ๊ะป้าเกตไป คือพูดภาษาชาวบ้านป้าเกตไปขี้อะไรนานจังอะไรเงี้ยครับผม
อืม ๆ เออ
ไอ้น้อยก็รู้สึกแปลกใจก็รีบเดินไปดู พอเดินไอ้น้อยเดินเดินก็ร้องหาป้าเกตป้าเกตป้าเกต
อา
มันก็ได้ยินเสียงมัน อึกอึกอึกผมเดินได้สักพักอะครับ
อา ๆ
มันก็มองตามเสียงมันก็เห็นว่า ป้าเกตอะ พี่เป้
อา
กำลังนอนแบบจมกองเลือดอึกอึกอยู่คือในลักษณะที่ว่าเลือดออกออกมาเต็มปากเต็มจมูกเลยครับพี่พี่เป้
เฮ้ยทำไมทำไมอะ? เออ
อึกอึกไอ้น้อยก็ตกใจก็รีบไป วิ่งไปประคองร่างป้าเกตแล้วถาม เรียกป้าเกตป้าเกตป้าเกตเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตะโกนเรียกเพื่อน
อะฮะ
คือตอนนั้นป้าเกตก็ อึกอึกอึก อยู่กับอ้อมกอดไอ้น้อยแล้วก็แกก็ขาดใจตายไปเลยครับ
โอ้โฮ
ทีนี้ด้วยความตกใจไม่รู้จะทำไงไอ้น้อยก็เลยบอกว่า เออให้เพื่อนน่ะ ไปโทรตามรถมูลนิธิเลยว่ามีคนตายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้บังเอิญว่าโทรศัพท์ที่เอาไปอ่ะมันอยู่ในป่ามันไม่มีคลื่น พวกก็เลยต้อง เดินลงจากเขาเพื่อไปหาคลื่นโทรศัพท์
ครับ
ปรากฏว่าไอ้น้อยอ่ะต้องอยู่กับศพป้าเกต
โอ้โฮ อยู่ตรงนั้นน่ะนะ รอเจ้าหน้าที่
ครับผม
เออ ๆ
รอเจ้าหน้าที่ก่อนจะมาเป็นชั่วโมงครับเป้
อา
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาเอาศพเอาอะไรไปไป โรงพยาบาลเขาชันสูตรพลิกศพว่าป้าเกตน่าจะมีโรคประจำตัวครับผม
อืม
ทำให้แกเกิดการช็อกแล้วก็เลือดไหลออกจากจมูกจากปากครับทำให้แกเสียชีวิต
โอ้โฮ
ทีนี้พอหลังจากเออเหตุการณ์อะไรเนี่ยเสร็จก็ เคลียร์เรียบร้อยตัวไอ้น้อยก็กลับบ้านมา
ครับ
คือตอนนั้นไอ้น้อยก็ขวัญหนีดีฟอร์เหมือนกันนะครับผมก็
อืม
ทีนี้ปรากฏว่า พอตกกลางคืนนะครับผม
อืม
ไอ้น้องไอ้นางอ่ะน้องสาวไอ้น้อยครับมันจะเลิกงานมืดนะครับผม
ครับ
มันก็จะกลับมาประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆพอมันมาถึงห้องถึงอะไรมันก็เก็บของเก็บอะไรเสร็จมันก็จะออกมาโทรศัพท์ก็คือว่า ไอ้ ที่เป็นที่พวกผมอยู่ห้องเช่าครับผมก็คือว่ามันจะมีต้น มะขามอยู่แล้วก็เหมือนจะเราจะทำชิงช้าไว้ให้นั่งเล่นนะครับผม
อืม
คืออยู่ตรงหน้าประตูบ้านประตูเข้าบ้านพอดี
ครับ
ตัวไอ้นางก็จะนั่งคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่งั้นนะครับ ปรากฏว่าระหว่างไอ้นางมันคุยคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนหมาหอนนะครับผม
อืม
คือมันหอนไล่มาจากทางปากซอยเข้ามาบ้านนะครับ
อา
พอไล่ไล่ไล่มาถึงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงใกล้ ปรากฏว่า พอมาถึงตรงที่บ้านที่พวกผมอยู่อะเสียงหมามันก็ เงียบลง
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินนะครับผม เดินแล้วก็มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตูเข้าบ้านนะครับผม แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกไอ้น้อย
อืม
ไอ้น้อย ไอ้น้อย
อืม
ซึ่งประตูเข้าบ้านอ่ะตอนนั้นอ่ะพวกผมจะตกลงกันไว้ว่าคือว่าใครเข้าคนสุดท้ายให้ปิดประตูล็อกประตูหน้าบ้านไว้
อะฮะ ครับ
ตัวไอ้นางก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็มองตามคนที่เรียกก็คือเรียกพี่สาวมันไง
เออ ครับ
มันก็เห็นปรากฏว่าก็คือประตูหน้าบ้านจะมีไฟดวงหนึ่งเปิดไว้
เออ
สิ่งที่ไอ้นางเห็นไอ้นางแทบช็อกอะ พี่เป้
คือ
เพราะไอ้นางเห็นเป็นป้าเกตอะยืนอยู่หน้าประตู
โอ้โฮ
แล้วก็เรียกไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อย
อืม
แล้วเหมือนพอคล้ายๆว่าเรียกแล้วไม่มีคนขานตอบครับ
ครับ
เหมือนป้าเกตแกพยายามจะจับประตูอะพยายามจะเปิดประตู
อะฮะ
แต่เหมือนมันเปิดไม่ได้แกก็สั่นเขย่าประตูใหญ่ตุ๊บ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 
โอ้ โอ้
คือตอนนั้นไอ้นางเห็นแค่นั้นไอ้นางก็กลัวแล้วนางอยู่ไม่ได้แล้วนางก็วิ่ง รีบกลับเข้าไปห้อง
ครับ
นี่พอเช้ามาก็ ทุกคนก็มาคุยกันบอกโหไม่ไหวผีพระเกศเฮี้ยนมากเลยไปกี่วันมา
โอ้
บ้านตลอด
ครับ
ซึ่งก็คือ พี่เป้จำตอนที่ผมพูดว่าที่ผมเลิกงานแล้วผมเจอผู้หญิงคนนั้นได้ไหม
อา ๆๆอาจำจำได้ครับที่มาหาไอ้น้อยอะ ที่ว่าเป็นเพื่อน
อ่ะใช่ครับ
เออ
ผู้หญิงคนนั้นก็คือพระเกศแหละครับ
โอ้โฮ <chuckles>
และวันที่ผมเห็นก็คือวันที่พระเกศเพิ่งเสียพี่เป้
เออ อา
ด้วยความที่ว่าผมกับป้าเกตคือไม่สนิทกันผมก็เลยไม่รู้ไม่ได้กลัวอะไรครับ
ไม่รู้จัก อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วเหตุการณ์ที่พวกนี้เจอกันทั้งหมดผมก็เจอแค่วันนั้นวันเดียวแล้วผมก็ไม่ได้เจอเพราะปกติผมเลิกงานมาผมจะเข้าห้องเลย แล้วก็จะแทบจะไม่ออกมาเลย
อา ครับ
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยคือป้าเกตมา หน้าบ้านทุกวันนะครับ แต่ประมาณทั้งสี่วัน ทีนี้ปก
ครับ
พอคืนที่ห้าคือด้วยความที่ ไอ้นางมันกลัว ผีป้าเกตแต่ว่างานมันก็ต้องไปทำแล้วปรากฏว่างานไอ้นางคือมันต้องเข้าบ่ายแล้วเลิกมืด
อืม
แล้ววันนั้นพอมันเลิกงานมาก็คือประมาณสักสี่ทุ่มก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพอถึงทางหน้าเข้าปากซอยครับผม
อา
มันก็ขี่ของมันมาปกติก็ พอขี่ได้สักพักมันรู้สึกคล้ายๆว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไร ตกข้างหลังมันดังตึ๊ก
อืม
แต่มันก็ไม่กล้าเข้าไปหันไปมอง แล้วสักพักที่มันขี่อ่ะปรากฏว่ารถจากที่มันขี่อยู่คนเดียวพี่เป้
อา ๆ
มันเหมือนคล้ายมันหนักขึ้นอ่ะเหมือนมีคนมา มานั่งซ้อนท้ายด้วย
ครับ
แต่ตอนนั้นคือ ไอ้นางก็รู้มันก็ไม่รู้ว่าอะไรแหละแต่มันก็ไม่กล้าหันไปมองมันก็
อือฮึ
นิ่งขี่ เข้าบ้าน
ครับ
พอไปถึงหน้าประตูบ้านมันจอดรถปั๊บปรากฏว่าหมาที่ผมเลี้ยงไว้กับหมาน้อยอ่ะ
เออ
มันก็วิ่งมาพอมันเห็นไอ้นางอยู่หน้าบ้านก็พากันหอนใหญ่แล้วอู้ แบบหอนแรงมากจนไอ้นางก็ตกใจกลัวมันก็มองซ้ายมองขวามันก็ไม่รู้ แต่มันก็มองอะไรไม่เห็นมันรีบเปิดประตูแล้วก็รีบเข้าเอารถเข้าแล้วก็รีบล็อกประตู
อืม ๆ
พอล็อกจอดรถอะไรเสร็จระหว่างที่มันจะเข้าห้อง มันก็หันไปมองที่ประตูหน้าบ้านอีกครั้งอ่ะพี่เป้
ครับ
คราวนี้โหขนหัวมันลุกเลยพี่เป้
อืม
เพราะมันเห็นเป็นป้าเกตอ่ะยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าเหมือนเดิมอะครับผม
ครับ
แล้วก็จับประตูหน้าบ้านสั่นเหมือนเดิมตุ๊ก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 
โอ้โฮ แกมาในสภาพที่แกตายเลยเหรอ?
ก็คือแต่เป็นสภาพหน้าตาปกตินะครับผม
อ๋อ อา ๆ ปกติ ครับ
ไอ้นางเห็นอย่างนั้นก็รีบเข้าห้องปิดเลยทีนี้ ทีนี้พอเช้ามาอีกวันก็คุยกันแล้วมันไอ้ตัวไอ้น้อยนางก็บอกไม่ไหวแล้วถ้าป้าเกตมาอย่างเงี้ยมันชักจะไม่ไหวแล้ว
อืม
เพราะว่า ทุกคนก็กลัวกันจะไม่เป็นทำมาหากินกันอะไรเงี้ยก็ปรึกษากัน
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอออย่างน้อยๆอ่ะ ป้าเกตแกก็เข้ามาในบ้านเราไม่ได้นะเพราะว่า
อา
คือที่บ้านอ่ะมันมีศาลพระภูมิอยู่แล้วผมกับหลานเจ้าของร้านอ่ะพยายามกันไหว้กันตลอดนะครับผม
ครับ
เพื่อว่าอะไรที่แปลกปลอมจากข้างนอกจะเข้าบ้านไม่ได้ ผมก็เลยบ่อยน้อยน้อยป้าเกตเขาอาจจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อืม
คืนนี้ลองจุดธูปแล้วคุยกับเขา
เออ
ไม่ต้องให้เขามาปรากฏตัวให้เขามาเข้าฝันเองก็ได้อะไรเงี้ย
เอออืม มันต้องมีอะไรบางอย่าง เออ
ครับ ทีนี้ไอ้น้อยมันก็ ทำตามครับแล้วปรากฏว่าคืนนั้นก็ฝันฝันว่าเห็นป้าเกตมาเรียก มันอยู่หน้าบ้านแล้วปรากฏว่ามันก็ลุกมามาหาป้าเกตที่หน้าบ้าน
ครับ
เปิดประตูถามป้าเกตมีอะไรป้าเกตบอกว่าให้ไปกับแกหน่อย ป้าเกตก็พาน้อยเดินไปที่บ้านของแกครับผม
อืม
แล้วแกก็เดินพาไปถึงแต่มันจะเป็นข้างบ้านของแกมันจะเป็นกองไม้กองแบบเหมือนกอง ไว้อยู่อะครับผม
อืม ๆ
เป็นพวกไม้กระดานไม้อัดไม้อะไรเนี่ยแหละ
ครับ
นี่แกก็ ค่อยๆยกไม้ยกไม้แกออกทีละชิ้นนะครับผม
อืม
ไอ้น้อยก็ยืนมองแล้วปรากฏว่าพอแกยกไม้ออกหมดเห็นมันเป็นเหมือน กล่องเหมือนกล่องเหล็กกล่องหนึ่งอะครับพี่เป้
อา ๆ
อืม แล้วก็ แกก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้น้อยมาเอากล่องเหล็กกล่องนี้นะ
ครับ
แล้วก็เอาไปให้ลูกแก
อืม ๆ
ทีนี้พอหลังจากตื่นมาไอ้น้อยจำความฝันได้หมดก็พาไอ้น้อยก็พาแฟนของมันไป แล้วไปที่บ้านยายเกดพาไปถึงที่ที่ยายเกด พาไปดูครับแล้วก็ยกกองไม้ออกแล้วปรากฏว่าเป็นเจอเป็นไอ้ลัง เหล็กจริงๆอ่ะพี่เป้
กล่อง กล่องเหล็กเหรอ
กล่องเหล็กใช่ครับ
ขนาดขนาดไหนอะ?
มันไม่ใหญ่มากพี่เป้เหมือนประมาณคล้ายๆว่า
อา
กล่องประมาณ สัก
อา ๆ
สิบเอ่อยี่สิบเซนคูณสามสิบเซนได้ครับ
อา ครับ ก็ไม่ใหญ่มาก อา
ครับผม แล้วก็พอ เจอกล่องอะไรเสร็จไอ้น้อยก็โทรตามหาลูกหลานของยายเกดให้มา
ครับ
คือลูกหลานยายเกดอ่ะมีทั้งหมดสามคนอ่ะทั้งหมดก็ตามก็กลับก็มาที่บ้าน นี่ก็พากันเปิดกล่องนั้นดูปรากฏว่าพอเปิดกล่องนั้นน่ะพี่เป้
อา
มัน ในกล่องมันเป็นเงินนะครับผม
เป็นเงิน
ครับพวกแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเหมือนว่ายายเกดเขาเก็บไว้อะครับ
อ๋อ ครับ
คือเต็มกล่องเลยเป็นฟ่อนเลย
อืม ๆ
พอเหมือนคล้ายๆว่านับนับอะไรเสร็จได้ประมาณสักเกือบ ก็เจ็ดหมื่นกว่าพี่เป้
โอ้โอ้ ครับ
ก็เหมือนคล้ายๆว่ายายเกดเขาเก็บกล่องตังนี้ไว้แล้วแกเสียไปก็ไม่มีลูกหลานคนไหนรู้
อื
แกก็เลยมีห่วงอยู่ก็เลยมาบอกไอ้น้อย
ม ครับ
พอไอ้น้อยเห็นกล่องนี้ก็รู้แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเออ เงินมันเจ็ดหมื่นกว่าก็ให้ลูกทั้งสามคนแบ่งกันคนละสองหมื่นส่วนที่เหลืออีกหมื่นกว่าขอให้ทำบุญให้ยายเกดได้ไหมยายเกดเขาจะได้ไปสงบอะไรเงี้ยครับผม
อืมๆครับ ครับ
พอหลังจาก จัดการเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยปรากฏว่าเออ วิญญาณของยายเกดก็เงียบไปเลยครับก็ไม่
อืม
มาปรากฏตัวให้เย็นให้น้อยเห็นอีกเลยครับ
ครับ
ปี
อ้อ ครับ
ครับ
นี่
เรื่องนี้ก็มีประมาณนี้พี่ปี
อ๋อ มิน่าล่ะ คือสงสัยจังเลยว่า คือ น้อยอะก็ไม่ได้ทำอะไร กับป้าเกต
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วป้าเกตทำไมถึงตาม เหมือนกับ จะมาหาหรือจะมาหลอกหรือเปล่า หรือจะมาทวงอะไรก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
จน จนมีบางอย่างต้องจุดธูปคุยแล้ว
ครับ
เพราะมาแบบนี้ไม่ไหวแน่นะสุดท้ายเข้าฝันครับ
ครับ ครับ
นั่นก็คืออยากจะให้ไปเอากล่องเหล็กเนี่ยมาให้กับลูกเขา
ครับ
ที่เขาเก็บเอาไว้นั่นคือเงินนั่นเอง อืม
ครับ
นี่แหละจิตสุดท้ายความเป็นห่วงนะ ของ ของแม่นะครับ เออ แต่ตอนที่เราเห็นคือเขามาเป็นปกติใช่ไหม
มาเป็นปกติครับผม
โอ้โห ก่อนนะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าโรคประจำตัวอะไรที่ทำให้ป้าเกตแกต้องเสียชีวิตแบบน่ากลัวขนาดนั้นนะ คือเลือดออกหมดเลยเหรอ
ครับเลือดออก
อ๋อ
คล้ายๆจะเป็นพวกเกี่ยวกับลำไส้หรือไม่ก็เกี่ยวกับปอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เหรอ อืมอืม
เหมือนไอ้น้อยบอกว่าป้าเกตแกเป็นอะไรแกก็ไม่เคยไปหาหมอแกก็จะซื้อยากินเองพวกยาชุดยาอะไรแล้วแกก็กินเหล้าเก่งด้วยครับ
อื ม โอ้โห แล้วตายแกเสียใน
อืม
ในอ้อม ในอ้อมแขนของน้อยเลยเนาะ
น้อยอะครับ
โอ้
ใช่ครับ
นะครับ นี่แหละ เหมือนกับเป็นจิตสุดท้ายของเขานะครับ ตอนแรกพี่ฟังเลยสิที่วุฒิบอกว่า
ครับ
อึกอักเสก อึกอักอักอัก อะไรอย่างเงี้ย เลือดออกปอกออกปาก ตอนแรกพี่ตกใจเลยว่า เฮ้ย
ครับ
ป้าเกตแกไปแขวนคอตายหรือเปล่าวะ เออ ไม่ใช่นะครับ แกเป็นโรคประจำตัวนะครับ
ครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นก็คือ อ๋อ เรื่องราวทั้งหมดก็เงียบหายไปแล้วแล้วคุณวุฒิ
ครับผม
แล้วคุณวุฒิก็ย้ายมาอยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ
อืม เรื่องนี้ผ่านมากี่ปีแล้วนะคุณวุฒิ
เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นปลายปีที่แล้วอะพี่
เพิ่งเกิด ปลายปีที่แล้วก็ไม่ถึงปี
ครับ
อ๋อ นะครับ ได้ครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ คุณวุฒิ อ่ะ
เดี๋ยวผมมีเรื่องสั้นๆอีกสักเรื่องได้ไหมพี่เป้
อ้าว ได้สิ ได้สิ ยังไงอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เรื่องนี้
เรื่อง เรื่องเนี้ย มีชื่ออยู่ในใจยังเรื่องที่เล่ามาเมื่อกี้ อ่า
ยังเหมือนกันครับพี่เป้มันเรื่องไม่ค่อยยาวมากอันนี้เกิดเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองเลย
เออ แต่ แต่แว็บ โอ้ เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้แว็บแรก
ครับ
น่าจะชื่อกล่องเหล็กปะ
ครับ
เนาะ เออ อ่ะ เอา โอเค อ่ะ นี่เรื่องต่อไปก็ยังไม่มีชื่อเรื่องเหมือนกัน
ครับ
อ่า โอเค ต่อครับ
ครับก็คือว่าตอนเนี้ยพี่เป้ก็คือผมกลับมาอยู่บุรีรัมย์ครับก็มาดูแลแม่ผมก็คือแม่ผมเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับพี่เป้
อืม อืม
แล้วประมาณช่วงไอ้ประมาณปลายเดือนที่แล้วอะพี่เป้
ครับ
ก็แม่แกก็จะนอนที่เตียงเนาะผมก็จะนอนปูที่นอนตรงข้างใกล้ๆกับเตียงแกครับผม
อืม ครับ
แล้ววันนั้นผมตื่นมาราวสักประมาณตีหนึ่งได้อะพี่เป้
เออ
ผมลืมตาตื่นมาผมก็มองมาที่เตียงแม่ครับ
เออ
ปรากฏว่าผมเห็นนะมีคนยืนอยู่ข้างเตียงแม่ครับผม
ครับ
เป็นผู้ชายใส่ชุดสีดำนะครับ
อืม
ยืนมองมาที่เตียงแม่คือผมเห็นนะนั้นมันดึกแล้วมันมันไม่ใช่คนอยู่แล้วแหละ
โอ้ เออ
ผมก็พยายามจะตั้งสติจะลุกขึ้นเพื่อจะไปดูเพื่อจะอะไรให้
เออเออว่าใคร
ชัดเจนนะครับผม
เออ
ครับปรากฏว่าผมจะขยับตัวมันขยับไม่ได้พี่เป้
อืม
ผมคล้ายๆเหมือนโดนอะไรกดไว้อะครับผม ผมก็ได้เดินนอนมองเขาอยู่อย่างนั้นอ่ะเขาก็หันมามองผมแล้วเขาก็ยิ้มแบบเหมือนยิ้มเยาะครับผม
อืม
ก็ผมก็มองอยู่งั้นจนเขามองผมเขา ยิ้มแบบเยาะแบบสะใจสักพักแล้วเหมือนเขาก็ แวบหายไปอ่ะแล้วผมก็หลุด
อืม
พอหลุดลุกมาได้ผมก็มองเออเห็นแม่ผมก็นอนอยู่ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรจนเช้ามาผมก็เงียบผมก็ปกติลุกมาเตรียม
ครับครับ
อาหารเตรียมอะไรแม่ทาน นี่พอระหว่างที่ผมป้อนข้าวแม่ครับแม่ผมก็พูดว่า พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนน่ะ มีผู้ชายอ่ะใส่ ชุดสีดำอ่ะ
อืม ๆ
มายืนแม่มองแม่ทั้งคืนเลยมองแล้วก็ยิ้มเยาะใส่แม่ด้วย
อืม
คือพอผมได้ยินผมก็ตกใจเลยเพราะว่า
มันตรงกัน
มันตรงกันกับที่เราเห็น้ไงครับ
โอ ครับ
นี้ผมก็คือว่าแต่ว่าเขาอ่ะเขาทำได้แค่ยืนมองนะเขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่า เตียงที่แม่ผมนอนอ่ะพี่เป้
อืม
ผมให้น้องที่ว่ามานอนด้วยกันอ่ะ ไปเก็บใบหนาดมาติดไว้ข้างเตียงนะครับผม
ครับ
ทีนี้พอ ผมเห็นเหตุการณ์เนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจเพราะว่าพ่อผมอ่ะแกมีพระอยู่ที่หิ้งพระ ผมก็ไปเลียวจานที่ว่าพ่อเขาสะสมพระไว้มาไว้บนหัวเตียงแม่
อืม ๆ
นี่ปรากฏว่าพอผมเอาพระมาไว้ประมาณสักสองวันก็คือเหตุการณ์ปกติก็ไม่เจออีก
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่าพอคืนที่สาม ผมตื่นมากลางดึกผมก็เจออีกนะพี่เป้
คนเดิมเหรอ?
คนนี้เดินคนเดิมยืนได้แต่คือเขาก็ทำได้แค่ยืนมองอยู่ข้างเตียงนะครับ
เออ ครับ
พอผมเห็นเอ๊ะไม่มาบ่อยอย่างผมก็เลยพยายามเออไปถามพี่สาวว่าพี่สาว เอ๊ะหรือว่าจะเป็นพวก ปอบพวกอะไรหรือเปล่าเพราะตอนนี้แม่เขาก็ไม่สบายอะไรเงี้ย
อืม เออ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงแต่คือเหมือนเออเขาก็ได้แค่มองอ่ะคือเขาไม่ได้ทำอะไร
ครับ ๆ
ผมก็พยายามจะ ไม่รู้จะปรึกษาใครนะถามใครก็
อืม
ไม่มีคนให้คำตอบได้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะพี่เป้ปรากฏว่า คืออันนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยนะผมก็ไม่ค่อยรู้แต่ตั้งแต่ผมอยู่บ้าน ผมมา ผมไม่เคยมีเห็นพระธุดงค์มาเดินในหมู่บ้านผมเลยนะพี่เป้
เออ
ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะมีพระธุดงค์มาเดินบิณฑบาตสองรูป
ๆ ครับ
ผมก็เลยเออ ใส่บาตร ที่ระหว่างที่ผมใส่บาตร ท่านก็มองมาที่บ้านผมแล้วท่านก็พูดกับผมว่า
อืม
โยม ของบางอย่าง มันก็โยมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่ใจของโยมคิดนะ
ครับ
เพราะของทุกอย่างมันกำหนดด้วยกรรมของเขา
อืม
เขามีกรรมผูกพันกันมา โยมไม่สามารถทำอะไรได้หรอก แต่ถ้าโยมคิดว่าโยมอยากจะแก้ไขอยากช่วยเหลือโยมแม่ โยมก็ทำได้เพียงแค่ทำบุญใส่บาตรที่ส่วนกุศลให้เขา เพื่อบุญกุศลนั้นจะทำให้เขา ยอมปล่อยวางความแค้นต่อกัน
ความแค้นต่อกัน
ครับ
เออ
ทีนี้พอผมฟัง พระธุดงค์ พูดผมก็เลยนึกเอะใจอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของแม่มาจากชาติปางก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออๆ ๆ ครับ
ผมก็พยายาม ลุกใส่บาตรทำบุญตื่นเช้ามาทำกับข้าวก่อนจะใส่บาตรผมก็ให้แม่ผมอธิษฐานจิตใส่บาตรอะไรเงี้ยครับทุกวัน
อืม ๆ ครับ
แต่ เขาก็ยังอยู่กับพี่เป๊
อืม หมา หม หมายถึงว่าผู้ชายคนชุด ชุด ชุด ชุดดำอะนะ
ครับ
เราก็ยังเห็นอยู่
เนี่ยเขายืนมองผมเล่าเรื่องให้พี่เป้ฟัง
เฮ้ย เฮ้ย จริงสิ
จริงครับ
โอ๊ย เออ อ้าว ก็ต้อง อืม รีบทำตามที่พระธุดงค์ท่านบอกก็แล้วกันนะ คุณ นะ เออ ๆ นะ คือ คือเราไม่รู้จักใช่ไหม?
ไม่รู้จักครับ
แล้วก็คนในบ้านเราก็ไม่รู้จักเช่นกัน
ไม่รู้จักครับ
มันมีคำหนึ่งที่พระท่านบอกไว้ เอาไว้อะ นั่นคือ ความแค้นต่อกันมันต้องมีอะไรบางอย่างสิ ใช่ไหม
ครับ
อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ หรืออาจจะเป็น
ครับ
ใครก็ไม่รู้ที่แม่เรา มีเรื่องกับเขาหรือเปล่า เออ ไม่รู้ มันรู้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำบุญให้เขาอาจจะ นะ อาจจะดีขึ้น
ครับ
อืม ๆ ได้ นี่คือ เรื่องสั้น ๆ นะ
ครับ
โอ๊ย แต่คุณวุฒิ แล้วก็ตอนนี้จะนอนยังไงอะ หมายถึงว่านอนกับแม่เหมือนเดิม
ก็นอนเหมือนเดิมครับผม
ครับ อันนี้คือกลับมาอยู่ที่บุรีรัมย์นานแค่ไหนแล้วคุณวุฒิ
จะสองเดือนได้แล้วครับพี่เป้
จะสองเดือนแล้วนะ เออ ๆ เท่ากับว่าเราอยู่ในห้องกับแม่ ส แค่ สอง คน
ก็อยู่ในบ้านนะครับก็สามคนก็มีน้องมานอนด้วยน้องในหมู่บ้าน
อ๋อ อืม น้องไม่เห็นเหรอ?
ไม่เห็นครับ
โอ๊ย เออ ๆ ๆ อ้าว นะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณวุฒินะ
ครับ
นะครับ อ้าว แล้วก็ตอนนี้มีอะไรทำอะไรอัปเดตให้พวกเราฟังบ้างไหมคุณวุฒิ
ก็ ตอนนี้ก็คือ
อืม
อยากจะขอความช่วยเหลือครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ว่าพอจะ มีกำลังก็คือพอมีน้ำใจคือว่าตอนเนี้ย
อืม ๆ
ผมกลับมาดูแม่ที่บุรีรัมย์อ่ะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงแมวอยู่ที่หัวหินไว้อยู่ ก็ตอนแรกก็มีอยู่สามตัวแต่ตอนนี้น้องก็คลอดลูกมาอีกสี่ตัว
เออ จะถามว่าเออ
ผมก็เลยได้จะฝากไอ้ไอ้น้อยไปเลี้ยงไว้ก่อน
อืม ครับ
เพราะเราก็ต้องกลับมาหน้าที่เนี้ย แล้วด้วยความที่เราต้องมาดูแลแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอะพี่เป้
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะทำงานอะไรได้จริงๆนะผมพยายามจะหางานอะไรทำมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว
อืม ๆ
แม่ก็ต้องเรียกเอานู่นเอานี่อยากแกอยากได้อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย
เออ ๆ ครับ
บางทีคิดจะขายของขายอะไรมันก็ ด้วยความที่หมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆอ่ะมันจะขายอะไรมันก็ค่อนข้างจะยาก
อา ครับ
จะขายของออนไลน์ตอนเนี้ยก็ ไม่รู้จะขายอะไรเพราะคนก็ขายกันเต็มแล้ว
อืม
ก็คือเพื่อนคนไหนอยากจะทำบุญกับน้องหมาน้องแมวอ่ะก็ทัก
ครับ
เฟซผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่ที่หัวหินไปให้
อืม ๆ ครับ
สามารถส่งอาหารไปให้เลย
เป็นอาหาร
ได้เลยถือว่าช่วยช่วยเหลือผมหน่อย
เออ เป็นอาหารแมว เป็นอาหารสุนัข เป็นอาหารน้องหมา อะไรงี้ ได้หมดนะ ใช่ไหม
ใช่ครับได้ครับได้ครับ
เออมี มี มีหลายตัวอยู่ใช่ไหม?
ก็ตอนนี้ก็เจ็ดตัวครับ
เออ อ้าว น้อย น้อยเป็นคนดูแลอยู่ตอนนี้
ใช่ครับฝ่ายน้อยดูแลก่อนครับ
เออ ๆ อ้าว โอเคนะครับ ก็ใครที่อยากจะนะ ส่งอาหารหมา อาหารแมวให้กับคุณวุฒิก็ติดต่อทางไหนนะคุณวุฒิขออีกทีหนึ่ง
เฟซบุ๊กคุณชายวุฒิกำพร้ารักรักแมวครับผม
คุณชายวุฒิกำพร้ารักหมาแมว
รักแมว
รักแมว อา
ครับผม
นะครับ ได้ครับคุณวุฒิขอบคุณมากนะ แล้วก็ก่อนวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
เออได้ครับคุณวุฒิขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ